วันนี้ like.com.net จะมาแนะนำการติดตั้งโปรแกรม Appserv นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการจำลอง hosting ให้กับเครื่องของเรานะครับ แล้วก็การติดตั้ง Joomla นะครับ ซึ่ง Joomla ก็เป็น CMS ตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการพัฒนา website แต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะแนะนำการติดตั้งโปรแกรม Appserv ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้คุณเข้ามาที่ www.appservnetwork.com นะครับ โปรแกรม Appserv นะครับ จะมีลิงก์ดาวน์โหลดที่หน้าแรกของ website เลย เราแนะนำให้ใช้ Appserv เวอร์ชัน2.5.10 นะครับ ขนาดของโปรแกรมมีไม่มากนะครับ ก็มีขนาด 16 เมกะไบต์นะครับ ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ที่เราได้เก็บโปรแกรมในการดาวน์โหลดไว้นะครับ ก็จะพบกับไอคอนของโปรแกรมที่เราโหลดมานะครับ ก็จะชื่อ Appserv Win 32 2.5.10 นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเพื่อทำการเริ่มการติดตั้งโปรแกรมเลยนะครับ เมื่อขึ้นมาแล้วก็กด next ไปนะครับ กดยอมรับ กด next ไปนะครับ ในนี้เขาจะให้เลือกนะครับ ว่าจะลงตัวไหนบ้าง มี Apache มี MySQL มี PHP แล้วก็ PHP MyAdmin ให้เลือกโปรแกรมก็จะเลือกมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็คลิก next ไปเลย ในตอนนี้นะครับ เราจะทำการกำหนดชื่อ host ของเรา โดยทั่วไปเราจะกำหนดเป็น localhost นะครับ กำหนดเป็น localhost ส่วนอีเมลนะครับกำหนดเป็นอีเมลที่เราใช้อยู่ หรือว่าใช้เมลไหนก็ได้นะครับ ที่เราสมัครไว้ เมื่อทำการกำหนด 2 ตัวนี้เสร็จแล้วก็กด next นะครับ ลืมไปนะครับ พอร์ตเป็นพอร์ตปกติแล้วที่โปรแกรมกำหนดมาให้คือพอร์ต 80 นะครับ เป็นพอร์ตที่ใช้ งาน HTTP นะครับ ก็กด next ไปเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้จะเป็นการกำหนด รหัสผ่านแล้วก็ username นะครับ สำหรับ username โปรแกรมก็บังคับมาให้เลยนะครับ ว่าให้ใช้ root นะครับ ส่วน password ให้เรากำหนดเอาเองนะครับ อันนี้ก็คือช่องแรก ช่องที่ 2 เป็นการยืนยัน password นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับให้เรากำหนดเป็น TIS 620 เพื่อเข้ารหัสเป็นภาษาไทยนะครับ ต่อขั้นตอนต่อไปก็กด install เลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่า username โปรแกรมบังคับให้เป็น root นะครับ root ส่วน password นะครับ ก็ดังที่เรากำหนดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ รอให้โปรแกรมติดตั้งเสร็จสิ้นก่อนนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็กดปุ่ม finish เลยนะครับ โปรแกรมก็จะเริ่มการทำงานของ SQL นะครับ แล้วก็ appserv เป็นขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ส่วนวิธีทดสอบนะครับก็คือเข้าไปที่เบราว์เซอร์ของเราจะเป็น Chrome IE หรือว่า Firefox ก็ได้นะครับทำการทดสอบโดยพิมพ์ localhost ไปที่ address bar ของเบราว์เซอร์นะครับ เมื่อได้แล้วก็กด enter ดูนะครับ ก็จะปรากฏ The Appserv Open Project นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ก็แสดงว่าเราติดตั้งโปรแกรม appserv ได้สำเร็จนะครับ วิธีทดสอบต่อไปก็คือทดสอบโดยการพิมพ์ localhost ตามด้วย slash แล้วก็ php myadmin นะครับ เป็นการทดสอบว่า appserv ได้ลง php myadmin ให้เราหรือยังนะครับ เมื่อเราเสร็จสิ้นการพิมพ์ php myadmin แล้วก็ enter ลงไปนะครับหน้าต่างก็จะถาม username กับ password มานะครับ ก็พิมพ์เลยนะครับ root ตามที่โปรแกรมให้กำหนด แล้วก็ตามด้วย password ที่เราเคยกำหนดมานะครับ ในการติดตั้ง appserv ที่ผ่านมา แล้วก็กดปุ่มโอเคเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของ php myadmin ที่เราติดตั้งไว้พร้อมกับ appserv เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการติดตั้งโปรแกรม appserv โปรแกรมจำลอง hosting ให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราครับ ครับผมในช่วงแรกเราก็ได้ทำการติดตั้งโปรแกรม appserv เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการติดตั้ง Joomla กันนะครับ การติดตั้ง Joomla นั้นนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีไฟล์ติดตั้งก็ให้ไปดาวน์โหลดได้นะครับ ที่ website ของเรา นั่นก็คือ www.likecom.net นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้คลิกที่เมนูเว็บบอร์ดนะครับ แล้วก็เข้าไปที่หมวดหมู่เกี่ยวกับ Joomla แล้วก็คลิกเข้าไปกระดานสนทนา Joomla นะครับ แล้วก็คลิกที่กระทู้ Joomla 1.5.26 นะครับ ก็จะพบกับลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดนะครับ มี 2 ลิงก์นะครับ ลิงก์แรกเป็นตัวติดตั้ง Joomla 1.5.26 Full Package นะครับ ตัวติดตั้งตัวของมันเองนะครับ ลิงก์ที่ 2 ก็คือภาษาไทยสำหรับ Joomla นะครับ ให้คลิกดาวน์โหลดมาทั้ง 2 ตัวเลยนะครับสำหรับตัวแรกนะครับก็ดาวน์โหลดมา ตัวที่ 2 นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์ไว้นะครับ ก็จะมี2โฟลเดอร์2ไฟล์นะครับที่เราดาวน์โหลดมา ก็จะมี full package กับตัวติดตั้งภาษานะครับ อันดับแรกให้เรา extract ไฟล์ของ Joomla มาก่อนนะครับ ครับผมเมื่อ extract ไฟล์ Joomla 1.5.26 ตัวนี้นะครับ Stable Full Package แล้วนะครับ ก็ให้เรา คลิกเข้ามาที่โฟลเดอร์ที่เราแตกออกมาแล้วนะครับ ก็จะพบกับไฟล์ทั้งหมดของ Joomla นะครับ ให้ท่าน Ctrl A นะครับ เลือกไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ในโฟลเดอร์ที่เราแตกออกมา แล้วก็ Copy ไปไว้ที่ Drive C นะครับ แล้วก็มาที่ appserv นะครับ เป็นโฟลเดอร์ของ appserv ที่เราติดตั้งไว้ในช่วงที่แล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ www และทำการสร้าง โฟลเดอร์ให้กับ Joomla ของเรานะครับ จะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งเป็น Joomla แล้วกันนะครับ Joomla 15 แล้วกันนะครับ เมื่อตั้งโฟลเดอร์ใหม่เสร็จแล้วก็คลิกเข้ามาแล้วก็คลิก วางเลยนะครับ ครับผมเมื่อทำการ Copy ไฟล์ Joomla ทั้งหมดเข้ามาในเครื่องเราก็คือที่ตั้ง drive C appserv www แล้วก็ Joomla 15 นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการเตรียมฐานข้อมูลให้กับ Joomla ของเรานะครับ เข้ามาที่เบราว์เซอร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ phpMyAdmin นะครับ โดยพิมพ์ localhost นะครับ แล้วก็ตามด้วย /phpMyAdmin นะครับ กด enter ลงไป แล้วก็ใส่ username ที่เราเคยกำหนดมาไว้นะครับ เข้าไปนะครับ ก็จะพบกับหน้าต่างของ phpMyAdmin นะครับ ให้ทำการสร้าง ฐานข้อมูลใหม่ขึ้นมานะครับ จะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ เท่าที่เราจำได้ในที่นี้ผมก็จะตั้งให้เป็นชื่อเดียวกันกับโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือ Joomla 15 นะครับ แล้วก็คลิกสร้าง เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการเตรียมฐานข้อมูลให้กับ Joomla แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการติดตั้ง Joomla กันแล้วนะครับ การติดตั้ง Joomla นั้นไม่ยากนะครับ ให้เรา พิมพ์ localhost ก็คือการเรียกใช้งานโฟลเดอร์ Joomla ที่เราได้ทำการสร้างไว้ในโฟลเดอร์ของ appserv นะครับ ก็คือการพิมพ์ Joomla ไม่ใช่นะครับ localhost/joomla ก็จะสอดคล้องกับตัวนี้ที่เราเคยสร้างไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะยิงมาโฟลเดอร์นี้นะครับ โอเคครับพิมพ์เสร็จแล้วก็กด enter ก็จะเข้าสู่หน้าในการติดตั้ง Joomla นะครับ ให้เลือกภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็คลิก ถัดไป ตัวนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบก่อนการติดตั้งนะครับ ให้เป็นไปตามนี้นะครับ ถ้าไม่เป็นไปตามนี้แสดงว่าติดตั้งไม่ได้ เมื่อตรวจสอบแล้วก็คลิกถัดไปนะครับ คลิกถัดไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมีการตั้งค่านะครับ ขั้นพื้นฐานให้เลือกเป็น MySQL นะครับ ส่วนชื่อ host นะครับ ก็ตามที่เราเคยติดตั้ง appserv มาก็คือ localhost นะครับ นี่นะครับ ชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูลนะครับ ก็คือ root นั่นเองนะครับ ที่เราเคยกำหนดมา ส่วนรหัสผ่านก็เหมือนเดิมนะครับ ที่เราเคยกำหนดมาในการติดตั้ง appserv ส่วนชื่อฐานข้อมูล ก็เป็นตัวเดียวกับที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่ใน php myadmin นะครับ ก็คือ joomla 15 อย่างที่ผมเคยตั้งไว้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกถัดไปนะครับ คลิกถัดไปอีกนะครับ ครับผม ในหน้าจอนี้นะครับ เป็นการตั้งค่าระบบนะครับ การตั้งค่าหลักของระบบ ชื่อ website ในที่นี้ผมจะตั้งเป็น like_com.net แล้วกันนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ ส่วนรหัสผ่านผู้ดูแลนะครับ ก็แล้วแต่เราจะกำหนดนะครับ โดยค่าปกติแล้วนะครับ เขาจะให้กำหนดแค่รหัสผ่านเท่านั้น ส่วน username โปรแกรมจะตั้งค่ามาโดยอัตโนมัติก็คือ admin นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นคำถามที่ว่าต้องการติดตั้งข้อมูลตัวอย่างหรือไม่ ถ้าเราคลิกติดตั้งข้อมูลตัวอย่าง พวกโมดูลหรือว่าหน้าต่างๆของ Joomla เขาก็จะติดตั้งมาให้โดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ไม่ต้องคลิกนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการก็คลิกถัดไปเลยนะครับ คลิกโอเคนะครับ โปรแกรมก็จะเตือนว่าเพื่อให้การติดตั้งสมบูรณ์อย่าลืมลบ หรือเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ installation ไปเป็นชื่ออื่นนะครับ ในขั้นตอนนี้ถ้าเรายังไม่ทำการเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ installation เราก็จะเข้าสู่ระบบหน้าผู้ดูแลไม่ได้นะครับ ต่อให้เราคลิกที่นี่ มันก็จะไม่ยอมให้เราเข้าไปหน้าผู้ดูแลนะครับ ดังนั้นเราก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ Joomla ที่เราเคยตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับ จะสังเกตว่าจะเห็นโฟลเดอร์ installation ตรงนี้นะครับ เป็นโฟลเดอร์ที่กำหนดมาในโปรแกรมที่ยังไม่มีการเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อมันไปซะนะครับ หรือว่าจะลบออกไปเลยก็ได้นะครับ แต่ในที่ผมจะทำการเปลี่ยนชื่อแล้วกันนะครับ โอเคครับ เมื่อเราทำการเปลี่ยนชื่อของโฟลเดอร์ installation แล้วนะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้าติดตั้งเหมือนเดิม แล้วก็คลิกเมื่อได้ทำการลบ directory แล้วคลิกเข้าไปก็จะเข้าสู่หน้าจอ website ด้านหน้าของเรานะครับ ส่วนวิธีการเข้าหน้าจอผู้จัดการ website ก็คือหน้าจอของแอดมินนะครับ ก็พิมพ์เลยนะครับ มาที่ address bar localhost/joomla/administrator นะครับ กด enter ลงไปก็จะพบกับหน้าจอล็อกอินสำหรับแอดมินนะครับ ก็ใส่ username ของเรานะครับแอดมินที่โปรแกรมได้กำหนดมา แล้วก็ตามด้วย password ที่เรากำหนดมาในขั้นตอนการติดตั้ง Joomla นะครับ เอาใหม่นะครับ ครับผมเมื่อเราใส่รหัสผ่านแล้วก็ username ถูกต้องก็จะเข้าสู่หน้าจอการจัดการข้อมูลเว็บไซต์ของเรานะครับ ในที่นี้นะครับ Joomla ของเรายังไม่เป็นภาษาไทยอยู่ การติดตั้งภาษาไทยก็ไม่ยากนะครับ ให้มาที่เมนู extension นะครับ แล้วก็มาที่ install และก็ uninstall นะครับ อัปโหลดแพ็กเกจไฟล์ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิก browse ขึ้นมา แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราโหลดไฟล์ติดตั้งภาษาไทยมานะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือ Joomla Lang Full 1.5 นะครับ ให้เลือกไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดไฟล์ and install เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแจ้งว่า install language success นะครับ เป็นการติดตั้งไฟล์ภาษาไทยอย่างเสร็จสมบูรณ์ ต่อมานะครับกำหนดให้หน้าจอของแอดมินเป็นภาษาไทยนะครับ ก็มาที่ extension แล้วก็ language manager นะครับ ก็จะแยกนะครับในส่วนของหน้า website กับหน้าของ ผู้จัดการ website นะครับ administrator นะครับ จะสังเกตว่าเมื่อเรา preview ดูนะครับ นี่ก็คือหน้า preview ของ website หลักของเรา จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เช่นเมนูหลักก็จะชื่อ main menu อย่างนี้นะครับ หรือว่า powered by ปกติจะเขียนว่าขับเคลื่อนโดยอย่างนี้นะครับ ก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ดังนั้นเราจะทำการกำหนดให้ เป็นภาษาไทยทั้งหน้า administrator แล้วก็ ไซต์นะครับ หน้า website ของเรา โดยการมาคลิกที่ administrator ก่อนนะครับ administrator แล้วก็คลิกเป็น ไทยนะครับ แล้วก็คลิกเป็นค่า default แล้วก็มาที่เว็บนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ จะสังเกตว่าหน้าแอดมินจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้ว ต่อมาก็มาที่หน้า website นะครับ ก็คลิก จะสังเกตนะครับว่ารูปดาวเป็นภาษาอังกฤษอยู่ จะมาอยู่ในภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเราคลิกไทยแล้วก็คลิกค่า default รูปดาวก็จะมาปรากฏตรงที่ภาษาไทย หน้าแอดมินก็เช่นกันนะครับ รูปดาวก็จะมาปรากฏอยู่ที่ภาษาไทย เห็นไหมครับว่าเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว และมาสังเกตที่หน้า website ของเราเมื่อเรา refresh ดู นะครับ ก็จะเป็น ภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ ครับผมนี่ก็คือ การติดตั้งโปรแกรม Joomla นะครับ เป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งทั้ง Appserv และ Joomla ครับผม